สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาจากสาขาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุ มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การทดลอง Lab Fluidization นะครับ ผมนายธัชพล อุปลานะครับ
ผมนายนิธิวัฒน์ กันไชยครับ
ผมนายศรัณย์ จิ๋วจันทร์ครับ
สิ่งที่เราต้องการจาก Lab Fluidization นะครับ ก็คือเจ้าค่า UMF นี่แหละครับ ซึ่งก็คือค่าความเร็วลมต่ำสุดที่วัสดุอยู่ภายใต้อิทธิพลของของไหลนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราจะทำการคำนวณเจ้าค่า UMF นะครับ จากทฤษฎีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำการทดลองจริง ๆ นะครับ เพื่อหาค่า UMF จากการทดลองนะครับ แล้วเราจะทำการเปรียบเทียบดูว่าเจ้า UMF จากการทดลองเนี่ย มันเหมือนกับหรือใกล้เคียงกับค่า UMF จากทฤษฎีแค่ไหนนะครับ และนี่นะครับคือสูตรสำหรับคำนวณค่า UMF ของทฤษฎีนะครับ โดย dV คือขนาดเฉลี่ยของวัสดุครับ G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับ อีตาคือค่าความหนืดของอากาศครับ โร P คือความหนาแน่นจริงของวัสดุ และโร F ก็คือความหนาแน่นของอากาศครับ และนี่ก็คือวิธีการหาค่า UMF จากการทดลองนะครับ โดยเราจะทำการพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความดันต่อความยาวของวัสดุ และความเร็วของของไหลนะครับ โดยในแกน y นะครับ เราจะให้เป็นความดันต่อความยาวของวัสดุ และในแนวแกน x นะครับ เราจะให้เป็นความเร็วของของไหลนะครับ ดังที่โชว์ในกระดานเลยครับ โดยแนวโน้มของกราฟที่ควรจะเป็นนะครับ ก็คือเส้นกราฟนี้นะครับ ควรจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ในลักษณะที่ ค่าในแนวแกน y นะครับ แปรผันตรงกับค่าในแนวแกน x นะครับ จนไปถึงความเร็วค่าหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เส้นกราฟนะครับ เพิ่มขึ้นในแนวแกน x เพียงอย่างเดียวครับ โดย ความเร็วค่านั้นนะครับ เราจะเรียกว่า ความเร็วที่ต่ำสุดนะครับ ที่วัสดุจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของของไหลนะครับ ซึ่งก็คือ UMF ที่เราต้องการนั่นเองครับ สวัสดีครับ ในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ในการทดลอง Lab Fluidization นะครับ ก็คือเครื่องวัดอัตราการไหลนั่นเองครับ โดยหลักการทำงานของเครื่องนะครับ ก็คือปั๊มลมจะจ่ายลม ผ่านท่อลมเข้ามานะครับ เข้าสู่แผงควบคุมนะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมอัตราการไหลหรือค่า Q ของ การไหลของลมได้นะครับ และที่แผงควบคุมก็จะมี เซ็นเซอร์วัดความดันนะครับ ซึ่งก็เป็นค่าที่เราจะต้องใช้ในการคำนวณนะครับ โดยหลังจากนั้นนะครับ ท่อลมก็จะส่งลมผ่านเข้าไปยัง ท่อใหญ่นะครับ ซึ่งบรรจุวัสดุทดลองของเราไว้นะครับ ซึ่งก็คือผง PVC นั่นเองครับ ดังที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็น ผงสีฟ้านะครับ โดยที่ ท่อใหญ่นะครับก็จะมีเวอร์เนียร์นะครับ ไว้ใช้วัด ความยาวของวัสดุนะครับ เมื่อมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของของไหลนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบหลักการทำงานของเจ้าเครื่องวัดอัตราการไหลแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการทดลองของเราเลยนะครับ โดยเราจะเปิดปั๊มลมนะครับ ให้ลมวิ่งผ่านท่อนะครับ เข้าไปสู่ท่อใหญ่นะครับ ที่ บรรจุ วัสดุทดลองของเราอยู่นะครับ ซึ่งก็คือผง PVC นะครับ โดยเราสามารถปรับอัตราการไหลได้นะครับ โดยเราจะเริ่มบันทึกค่านะครับ จาก อัตราการไหล สูงสุดก่อนนะครับ แล้วค่อยลดลงเรื่อยๆนะครับ โดย การปรับอัตราการไหลครั้งหนึ่งนะครับ ค่าที่เราต้องบันทึกนะครับก็คือ ความยาวของวัสดุนะครับ ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของของไหลนะครับ ซึ่งก็คือการใช้เวอร์เนียร์วัดนั่นเองครับ โดยเมื่อเราสังเกตที่แผงควบคุมนะครับ ค่าที่เราจะได้อีกค่าหนึ่งก็คือค่า P นะครับ ซึ่งก็คือค่าความดันนะครับ โดยเมื่อเราปรับอัตราการไหลไปที่ อัตราการไหลอื่นนะครับ เราก็ต้องบันทึกค่า P และค่า L ของ ทุกอัตราการไหลไว้นะครับ เพื่อนำไปพลอตกราฟนะครับ ความสัมพันธ์ของ ความดันต่อความยาวและ ความเร็วของของไหลนะครับ โดยอัตราการไหลที่เราปรับค่านะครับ จะมีหน่วยอยู่ในหน่วย cubic foot per minute นะครับ และค่า P ที่เซ็นเซอร์วัดได้นะครับ จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรน้ำนะครับ และ ค่า L หรือว่าความยาวของวัสดุที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของของไหลนะครับ ที่เราใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับ จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรครับ โดยเมื่อเราจะนำ ค่าจากการทดลองนะครับ ไปคำนวณนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนหน่วย ของอัตราการไหลนะครับ จาก cubic foot per minute นะครับ เป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจึงจะสามารถนำไปคำนวณหาค่า v นะครับ หรือค่าที่เราจะ นำไปพลอตไว้ในแนวแกน x ของกราฟ โดยที่ v นะครับจะมีค่าเท่ากับ q ส่วน a นะครับ ก็คืออัตราการไหลในหน่วยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หารด้วย พื้นที่หน้าตัดของท่อใหญ่ที่เราใส่วัสดุเข้าไปนะครับ เราก็จะทำการทดลองแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะครับ จนได้ ค่ามากพอที่เราจะสามารถนำไปพลอตกราฟเพื่อดู แนวโน้มของ ความสัมพันธ์ระหว่างความดันต่อความยาวท่อและความเร็วของของไหลนะครับ ผง PVC ของเรานะครับ เป็นวัสดุที่เป็นผงขนาดเล็กและความหนาแน่นน้อยนะครับ เมื่อมีอากาศไหลผ่านวัสดุที่ความเร็วค่าหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงลักษณะที่ไหลได้เหมือนของไหลนะครับ แต่เมื่อเพิ่มความเร็วของอากาศให้มากขึ้นอีก ก็จะเกิดฟองอากาศขึ้นนะครับ หรือที่เราเรียกว่าบับเบิลนะครับ ในขณะที่วัสดุมีลักษณะการไหลเหมือนของไหลอยู่นั้นนะครับ ถ้าหยุดจ่ายอากาศทันที วัสดุก็จะค่อยๆยุบตัวลงอย่างช้าๆครับ และนี่คือค่า UMF นะครับที่เราได้จากทฤษฎีนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.010199 เมตร per sec นะครับ และนี่ก็คือค่าที่เราบันทึกได้จากการทดลองนะครับ ก็จะเป็นดังนี้เลยครับ และนี่ก็คือ UMF นะครับที่เราได้จากการทดลองนะครับ ซึ่งสามารถทราบได้จากการพลอตกราฟนะครับ ค่า UMF ที่ได้จากการทดลองของเรานะครับ มีค่าใกล้เคียงกับค่า UMF ที่ได้จากการคำนวณจากทฤษฎีนะครับ จากผลการทดลองนะครับ จึงพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ทฤษฎีได้กล่าวไว้นะครับ เป็นความจริงทุกประการครับ